หมอ
อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะ
หมอบ่ได้นอนมา
วันนี้มาเจอกับช่องเดิมอยู่นะ
เจ้าล็อกไว้
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
บอกหมอบ่
ฮะ
เดี๋ยว
เขาให้ล็อกอยู่ติ
ถ้าออกไปข้างนอกอีกถ่ายไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจับ
ก็ บ่ล็อกจักเที่ยแล้ว
เนี่ยมาดูคนป่วยนะ
มัน โอ้มันมันล็อกอีนี่มันล็อกเอง
เด็ก อันนี้เป็นเด็กน้อยนะ ตัวเล็กมากเลย
อีนี่ละล็อกเองอ่ะ
แต่อืม เป็นไข้
พุ่นน่ะเห็นไหม ที่กายถ่ายทอดสดพุ่นน่ะ
นี่ มีข้าวมี
เพิ่นเอาให้ไผเบิ่งให้ยายติ
มีนมด้วย ตอนนี้ข้าวโพด
ถ่ายทอดสดให้ไผเบิ่ง
เก็บ
เดี๋ยวนี้ก่อน
จ้า พุ่นน่ะ ขอบคุณจ้าขอบคุณกล้องก่อนจ้าเอาถ่ายเลยพุ่นน่ะ
นี่ อยู่ที่โรงพยาบาลไงถ่ายไม่ได้ห้ามให้หมอรู้นะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
กินได้บ่ขนมอ่ะ
ว่าสิมานี่มัน ทิ้งฮ้อนบักอย่างแฮงเลย
ห้ามให้หมอรู้ ว่าเราถ่าย
เซ็ตจังไดก็บ่ลงเอากูสิไปเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
ถ่ายไม่ได้โรงพยาบาลอ่ะ
เจ้า ตอนนี้มันหน้าฝนแม่นบ่
นี่มันจะมีอะไรบ้าง
หมอมันเห็นหยังไม่เห็นซั่นน่ะ
มีอ่างน้ำมีอันนี้เป็นตู้เย็น
มือเข้าปากลูกอีหลีเป็นน่ะ
แล้วห้องนี้
มือเข้าปากตอนนี้ลูกมือเข้าปาก
นี่ห้องน้ำ
แต่หมอเขาบ่ให้ไปมันซื่อดี บ่มีไข้แต่ว่าบัดค่ำมานี่มีไข้นิดหน่อย
นี่มัน โคตรเหมือนกับบ้าน
อันอีไอติมมันน่ะลูกอี เป็นมือเข้าปากเนี่ย
อืม
ปากมันเปื่อย
วันนี้ก็
มันว่าอากาศมันเสีย
หกโมงเย็นยี่สิบห้าแล้วนะ อืม
มันถ่ายคลิปอยู่
เจ็ดกินไหม
โอ้ไลฟ์สดจ้าพูดอะเห็นไหมเห็นไหมน้องอ่ะเก่งมากเลย ต้มเกียร์
อ่ะ
ก็พอใส่อยู่
แค่นี้แหละจบไปแล้ว
เสียมัน
จบไปแล้วนะทุกคน
มันก็สิพอหรือเปล่าเขาอาจจะใส่ถุง
โอเค แค่นี้แหละ
พอพอหรือเปล่า
นี่แหละ
เจ้าขึ้นไปนอนทั้งนั้นสิ
วันนี้ก็วัน อังคารนะ
อืม
แค่นี้แหละ